สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel ครับผม วันนี้พามาชมหนังกลางแปลงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับทีมงานจำปาทองภาพยนตร์ครับวันนี้ ลงงานอยู่ที่บ้านกระเดื่องนะครับผม อำเภอ เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พามาชมชุดใหญ่ไฟกระพริบของทีมงานจำปาทองครับผมวันนี้เสียดายครับ พื้นที่ไม่พอครับผม นี่นะฮะ วันนี้ฉายติดถนนกลางหมู่บ้านเลยนะครับ พื้นที่ที่เจ้าภาพให้มา ได้แค่นี้เองครับพี่น้องนะฮะทางด้านจอวันนี้ลงได้แค่จอขนาด 10 เมตร นะครับ ส่วน ระบบเครื่องเสียงนี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับผมวันนี้ก็ลงเบสข้างละ 24 ดอกนะฮะตู้ 21 นิ้วนะฮะเสียงกลางก็แขวนสองข้างเลยนะครับ ไฟแสงสีเสียงวันนี้ก็ลง strobe 4 ตัวครับผม beam ข้างละ 3นะฮะไฟหน้าจออีกโอ้โหนะฮะรับประกันครับผมวันนี้ทางด้านเสียง ความมันหน้าจอนะครับผม ก็ช่วง test เสียงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับผมมาเดี๋ยวพาไปดูครับผมโอ้เสียงกลางครับฝั่งนี้แขวนทั้งหมด 6 ตัวนะครับผมดอกก็เนี่ยครับผม น่าจะเป็น P Audio นะครับแหลมก็จะเป็นตอง8ครับผมฝั่งนี้ก็จะมีทั้งหมด 8 ตัว นะตู้เบสครับผมข้างละ 24 ดอกรับประกันครับงานนี้สั่นสะเทือนทั้งหมู่บ้านแน่นอน นะครับผมเป็นเบส 21 นิ้วนะครับผมข้างละ 24 ดอกนะครับผม จอวันนี้ได้ชมเป็นจอขนาด 10 เมตรนะครับผมไม่พอจริงๆนะครับพื้นที่ไปไม่ได้แล้วครับผมติดแล้วครับฝั่งนู้น นะฝั่งแท่นฉายก็พอดีเหลือเกินนะฮะติดต้นชมพู่แล้วครับฝั่งนี้โอ้นะฮะวันนี้นี่พื้นที่พอดีมากเลย นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ หันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกนะครับผม มีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับผมถ้าว่ามีพื้นที่ก็สามารถลงจอใหญ่ให้ นะครับผมโอ้ไฟแสงสีเสียงครับพี่น้องนี่ฝั่งนี้นะครับผมใส่บีมเลยฮะนี่นะฝั่งนี้เขียนว่าคอมมานโดนะฮะ ไฟ strobe ใหม่ล่าสุด4ตัวนะครับไฟ beam อีก3ตัวนะครับรับประกันความมันหน้าจอแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ stand ฉายนะครับวันนี้ก็พอดีเหลือเกินนะฮะขยับเข้าไปก็ติดต้นชมพู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแท่นฉายนะครับผมไฟ beam หน้าแท่น3ตัว เครื่องฉายก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เครื่องฉายเป็นของ Epson นะครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดขุมพลังนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังนะฮะ สวยงามเลยครับผมนะครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้นะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้ความสะใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแท่นฉายนะครับผมนี่นะฮะโอ้นะครับผม มีทางด้าน power ใหม่ล่าสุดของ j l e Audio นะครับผม ตัวนี้จะเป็น PV 25 นะครับผมเข้ามา 2 แท่นนะครับผมส่วนด้านบนก็จะเป็น Carp Audio PV 13 นะครับผมแล้วก็ตัวเบสตัวนี้เป็นของอะไรอะนะฮะมองไม่เห็นแบรนด์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมิกเซอร์นะครับผมโอ้สวยงามเลยครับผมนะจัดระเบียบได้สวยมากนะครับผมวันนี้ลงจอขนาดมินิแล้วกันนะครับ พื้นที่ไม่สามารถขยับโตไปได้นะครับผมเนี่ยครับผมติดแล้วครับพี่น้องนี่นะติดทางด้านต้นชมพู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอเล็กสุดของจำปาทองภาพยนตร์นะครับผมก็ตามที่พื้นที่เจ้าภาพแล้วกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านเจ้าภาพนะครับ พยายามตั้งจอให้ใกล้ที่สุดกับงานนะครับ วันนี้เป็นงานฉลองอัฐินะครับ ผมอยู่ที่บ้านกระเดื่องนะครับ ผมอำเภอสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้แค่ข้างเดียวนะพี่น้องนี่ <laughs> นะฮะยืนอยู่หน้าตู้ไม่ใช่ใครจะสะเทือนบ่นะครับผมจัดเต็มจัดหนักครับกับทีมงานจำปาทองคอมมานโดนะครับผมนี่นะป้ายวันนี้ก็ขึ้นได้แค่3ตัวนะฮะ D111D แล้วก็จำปาทองดิจิตอลนะครับ โจก็นะผมว่าวันนี้นี่น่าจะอัดเสียงไม่น่าจะได้ถึง 100% แน่นอนนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีแต่กระจกนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณ 80% พอมั้ง <laughs> ถ้าถึง100นี่ไม่น่าจะเหลือบ้านข้างๆนี่มีกระจกร่วงแน่นอนครับผมเบสข้างละ24 ดอกนะครับผม21 นิ้วกระแทกข้างนะครับผมนะรับประกัน มีงานมีการนี่จ้างไปรับใช้งานนี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผมมาเดี๋ยวดูมุมไกลกันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ รับประกันความสั่นสะเทือนนะทุกพื้นที่ทุกเทศกาลงานพิธีต่างๆนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทาง Facebook หรือว่าจะเป็นแฟนเพจจำปาทองภาพยนตร์ไม่น่าจะหายากนะครับ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์เนาะส่วนเรื่องราคาก็ลองไปสอบถามกันเอาเองแล้วกันว่าราคาฉายตามจังหวัดที่พี่น้องอยู่จำปาทองจะรับงานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับมาดูในส่วนของรถหน่วยครับวันนี้ซุกซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ผมเข้าซอยขนาดพอดีเลยนี่นะฮะสติกเกอร์สวยงามบิ๊กบิ๊กจำปาทองนะครับรถก็จะเป็นลายสีน้ำเงินฟ้านะครับผมเป็นรถ10 ล้อนะครับผมนี่นะเข้าไปในซอยพอดีเป๊ะเลยครับผมเอามาแอบไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟอยู่ด้านหลังนะครับนี่ดิเบอร์โทรศัพท์พี่น้อง 0872415370 นะครับผมกับทีมงานจำปาทองภาพยนตร์มีงานมีการได้ใช้ได้ครับผมนี่นะฮะอันนี้จอเล็กนะปกติก็จะเห็นจอใหญ่นะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจอใหญ่สุดกี่เมตรนะครับแต่น่าจะใหญ่เลยแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์กับทีมงานจำปาทองภาพยนตร์นะครับวู้นะฮะ อยากอยู่ตอนถึงลองเสียงเด้อพี่น้องนะว่ามันจะสั่นสะเทือนขนาดไหน แต่วันนี้ผมติดภารกิจต้องไปถ่ายร้านเครื่องเสียงต่อครับผม ก็เดี๋ยวรอชมในของ YouTube ท่านอื่นแล้วกันว่า จะสั่นสะเทือนแค่ไหน ผมขออนุญาตพาพี่น้องมาชมบรรยากาศช่วง ติดตั้งนะครับ แต่ว่าหน่วยนี่รถหน่วยมาตั้งแต่ มืดค่ำเลยนะครับผมตั้งตั้งแต่นู่นนะครับผมพอช่วงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ดีนะมาตั้งแต่มืดๆนะครับผมตั้งไม่ต้องร้อนด้วยนะครับ เวลานี้ก็เหลือแค่โรบรรเลงแค่นั้นเอง นะครับผม อลังการของเท่เลยครับพี่น้อง เบสข้างละ24 ดอกบ่ถูกไหมนี่ 4 8 12 16 ข้างละกี่ดอกนี่พี่น้อง ผมนับผิดบ่ นะฮะ 1 2 3 4 5 6 4 5 20 4 6 24ถูกแล้วเดี๋ยวเนาะ24 ดอก <laughs> นะฮะ นะครับผมนะนับผิดเดี๋ยวซวยเลยใช่ไหมพี่น้องตกเลขหรือเปล่านี่ <laughs> นะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วย ข้อมูลไหนผิดพลาดยังไงก็ ต้องขอประทานอภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางข้อมูลก็อาจจะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะพี่น้องเนาะนะฮะก็อาจจะสื่อสารผิดพลาดกันไป นะครับ ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะแค่เก็บบรรยากาศพูดคุย ให้มีรอยยิ้มให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมอ่ะฝากไปด้วยนะครับกับทีมงานจำปาทองภาพยนตร์ มีงานมีการก็ เบอร์โทรที่ผมแจ้งจ้างไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับพี่น้องโชคดีมีตังใช้คลิปนี้ สวัสดีครับ